ฉากงานแต่งงานระหว่างโกโบริและอังสุมาลินในละครเรื่องคู่กรรมถือเป็นฉากสำคัญค่ะ วันนี้มีหลายฝ่ายต้องทำงานอย่างหนัก หนึ่งในนั้นก็คือฝ่ายเสื้อผ้า วันนี้เราจะไปนอกรอบกันค่ะ ว่างานหนักที่ว่านั้นหนักอย่างไร
อันดับแรกเลยนะคะก็ นักแสดงหลักของเราทั้งหมด สิบสอง คนตัวประกอบนะคะเอ็กซ่าของเราทั้งหมด เจ็ดสิบ คนนะคะวันนี้แล้วทุกคนแต่งตัวกันเต็มที่เต็ม steam ที่สุดเครื่องแบบทหารชุดยศใหญ่ทั้งหมดผู้หญิงก็จะเป็นชุดราตรีกิโมโนทักซิโดสูทอะไรอย่างนี้เราจัดเต็มกันเลยวันนี้
และสิ่งที่ถือเป็นงานหนักอีกหนึ่งอย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือชุดของเจ้าสาวนั่นเองหนักยังไงพี่จี้เล่าให้ฟังหน่อย
ในบทประพันธ์เนี่ยได้บอกเอาไว้เลยว่าอังสุมารินจะต้องสวมชุด กิโมโนสีขาวเราก็ต้องหาชุดกิโมโนที่มีสีขาวและมีรูปนกกระเรียนเราก็ไปสืบหามาจากนักสะสมชุดกิโมโนท่านหนึ่งนะครับอนุญาตให้เรายืมมาใช้ได้ค่ะ
เออชุดนั่นเหรอคะก็เป็นงาน handmade งานปักเขาก็จะปักเป็นลายนกกระเรียนเพราะเชื่อว่าเป็นนกกระเรียนเนี่ยจะอยู่คู่กันคู่เดียวตลอดไปอะค่ะแบบรักกันนิรันดร์อะไรเงี้ย
ซึ่งนอกจากเสื้อผ้าแล้วไฮไลท์สำคัญเห็นว่าคือเครื่องประดับที่อยู่บนหัวของนางเอก
อ๋อใช่น้องที่เขาสะสมเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งนี้มันมีอยู่ชิ้นเดียว
อืม
มีชิ้นเดียวในโลกเลยราคาแพงมาก
ของจริงค่ะมาจากยุคสมัยสงครามโลกนะคะก็สักปีพันเก้าร้อยสามสิบประมาณเนี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานศิลปะนะคะ เพราะกว่าจะทำขึ้นมาได้ต้องแกะบล็อกแกะอะไรอีกเยอะค่ะพอเสร็จงานเขาก็จะทุบบล็อกบล็อกทิ้งเลยอะค่ะก็จะมีแค่ชิ้นเดียวก็เลยแพง
ซึ่งที่เห็นใน reference ที่เราไปหามากับแบบของจริงที่เราไปเห็นนี่คือเหมือนกันเลยไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะก็คือตอนตอนก่อนที่จะเตรียมอันนี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องดู reference จากเอ่อญี่ปุ่นจริงๆก็คือเขาต้องใช้ พวกเครื่องประดับปิ่นอะไรเหล่านี้
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ไปเจอกับเครื่องประดับอันนี้ซึ่งมันตรงกันแล้วสวยเหมือนกันเลยอะค่ะก็เลยอุ๊ยใช่เลยแหละเนี่ยต้องใช้อันนี้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ในฉากละครจำเป็นต้องมีส่วนประกอบหลายๆส่วนมาประกอบกันฉากนั้นจึงจะสมบูรณ์ได้และปิ่นปักผมบนศีรษะของอังสุมาลินก็ถือเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ทีมงานให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนี้สูงมากๆค่ะ
สวรรค์